สวัสดีครับ เช้านี้ถึงแล้วตาคีนะ นครสวรรค์ เอ่อเช้าวันจันทร์วันที่สามนะวันที่สาม เอ่อวันที่สามเดือนพฤศจิกาใช่ไหม เดือนพฤศจิกานะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ถึงแล้ว ถึงบ้านลูกค้าที่นครสวรรค์นะรอบนี้จะไล่ขึ้นนะไล่ขึ้นธรรมดาผมจะไปไกลก่อนแล้วไล่ลงมา รอบนี้จะไล่ขึ้นเหนือ ก็จะมีนครสวรรค์มีเอ่อเสร็จนครสวรรค์แล้วจะจังหวัดตากตากแล้วก็จะไปเชียงใหม่นะ แล้วค่อยเข้ากรุงเทพ ก็วันนี้ถึงเรียบร้อยแล้ว ที่หน้างานนะที่ที่หน้างานที่นครสวรรค์นะ เอ่อบ้านบ้านอะไรนะ บ้านอะไร บ้านโคกเจริญ ตำบลห้วยหอมนะบ้านโคกเจริญ นี่ถึงแล้วก็ไล่ไพฑูรย์นั่นแหละนี่นะ ถึงที่แล้วก็ <coughs> เป็นงานสานต่อเดี๋ยวผมจะสานต่ออีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ มีช่างทำไว้ก็เดี๋ยวเราไม่พูดถึง ช่างเขาไปแล้วเขาไปแล้วนะก็ เดี๋ยวผมจะสานต่อให้นะอันนี้ก็จะเป็นหัวเจ็ดร้อยนะเป็นหัวเจ็ดร้อยตัวรถมันเป็นอะไรซูโม่ไหม ตัวรถเดิมเป็นซูโม่นะสองสองเจ็ด รถเดิมนี่อยู่นี่นะก็เดี๋ยวพาดูกันเลย อ้าวนี่นะ รถเดิมเป็นซูโม่สองสองเจ็ดนะ นี่ก็ รื้อกันไว้หมดแล้ว รื้อไว้หมดแล้วแล้วก็ เอ่อมีร่องรอยการถ่างกระซีไว้ดูดิ นี่ดู โอ้โห บิดเบี้ยวไปเลยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ถ่างให้ใหม่ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ถ้าอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนนะ โอ้โหดูดิ ถ้าอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ่างออกฝั่งเดียวด้วยอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้ถ่างเลย นี่ดูดิ เห็นไหม ก็ เดี๋ยวจะทำเป็นเอ่อซีรีส์เจ็ดร้อยนะหัวเครื่องเกียร์ตัวนี้นะเกียร์ใช้เป็นเกียร์เอ่อ เอ็ม แซด สิบสอง นะ เกียร์ใช้เป็นเกียร์ เอ็ม แซด สิบสอง ก็ อันนี้เอ่อเขาทำไว้เบื้องต้นแล้วแล้วพอดี ผมมาสานต่ออีกทีหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอดูที่ผมเลยก็ เสร็จจากนี้แล้วก็จะขึ้นอ่าจังหวัดตากนะ ตากแล้วก็เชียงใหม่ ก็เดี๋ยวดูที่นี่ก่อนนะ นี่ก็จะเป็นเกียร์ เอ่อเป็นเกียร์ออโต้แล้วไปแปลงเป็นธรรมดาเกียร์ตัวนี้มันจะเป็นรหัส เอ็ม แซด สิบสอง นะตัวนี้นะ เออ อันนี้ก็ จะต้องมีระบบไฟเข้าไป เข้า low high นะเข้า low high นี่ก็จะเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี นะอันนี้เขาก็รื้อไว้แบบนี้เลย เดี๋ยวผมต้องมาไล่อะไร เกือบหมดนะถ้ารื้ออย่างนี้นะถ้าปนอย่างขนาดนี้นะก็คือ ไม่รู้ว่าเขารื้ออะไรไว้บ้างนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม รอยถอดรอยอะไรไว้น็อตเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าถ้างานสานต่อเนี่ยทำยากนะทำยากกว่างานที่ที่เริ่มเริ่มทีแรกอีกนะ นี่กล่อง อี ซี ยู ก็ไม่รู้หายไปไหนนะถอดไปแล้วนี่นะ ประมาณนี้ เนี่ยดูอุ้มลม พวกบูทพวกบูทยึดอุ้มลมอะไรเงี้ยคือจุดสำคัญเลยนะ เดี๋ยวผมจะต้องหาดูนะก็ต้องใส่ไปให้ครบอ่ะ นะครับแล้วก็หัวก็นี่ รื้อแบบนี้เลย เนี่ยออกหมดเลย นี่เห็นไหม ซุ้มบันไดเบ้าบันได เหล็กเล็กเหล็กน้อยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยทีนี้ นี่นะ ประมาณนี้แป๊บแอร์อยู่นู่นในกระป๋องนู่น นู่นนะ นี่ ชุดหนึ่งดูกระป๋องนุ่งกระป๋องน้ำข้างบนรื้อออกหมดเลย ก็เดี๋ยวผมต้องมาไล่มาไล่ประกอบเข้านะแต่การไล่ประกอบเข้าเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง เพราะว่า detail รายละเอียดเนี่ยคือมันมัน มันไม่เหมือนกับที่เรายังไม่รื้อนะ อันนี้ก็จะต้องมาไล่อันไหนขาดก็ต้องซื้อละ นะครับ ซื้อถังลมเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้เดี๋ยวผมใช้เป็นยูโรสี่ อันนี้นะโดยประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะย้ายรถเข้ามานี่แหละนี่กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ เออนี่นะ ก็ผมบอกแล้วช่างแต่ละคนแต่ละ step ไม่เหมือนกันนะ บางคนรื้ออย่างเดียวรื้อหมด รื้อหมดทุกอย่าง นี่กระบอกยกหัวอยู่นี่สายถอดมอเตอร์อยู่นู่นนะ ไปคนละทิศคนละทางเลย ของผมไม่รื้อนะมันมาเป็นชุดยังไงผมก็เอาไว้อย่างนั้นเลย ก็คือผมบอกแล้วว่า step ใคร step มันนะ รื้อให้น้อยที่สุด เนี่ยอย่างเงี้ยเบ้าบันไดเนี่ยพุกเพิกอะไรอย่างเงี้ยพุกดำพุกกด พุกเล็กพุกเฉียงอะไร ต้องไล่ซื้อใหม่หมด ถ้าอย่างนี้นะ เออก็เดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวจัดการให้นะแต่ก็จะลองดูว่าคันนี้ไม่ตั้งเป้าดีกว่าน่าจะใช้เวลานิดนึงอ่ะ ใช้เวลานิดนึงแหละนะครับ ใช้เวลานิดนึงหม้อน้ำก็อยู่แถบนู้นเลย กระจายไปอีกแถบหนึ่งแล้ว นี่นะก็เดี๋ยวจะย้ายรถเข้ามาเพราะนี้ทำไม่ได้ดินเละหมดเลย ดินมันเละหมดนะ นี่นะที่นครสวรรค์นะ ก็เดี๋ยวรอชม นะครับเดี๋ยวทำออกมาให้ดีที่สุดก็แล้วกันเดี๋ยวคัสซีต้องแก้ใหม่เหยียดให้ตรงใหม่แล้วก็เริ่มทางใหม่นะ ก็เนี่ยดูทำไว้ อันนี้ก็เบี้ยวเข้าไปข้างในเลยเฟรมดำเนี่ย เห็นไหมเฟรมดำมันเบี้ยวเข้าไปข้างในอันนี้ออกมาซะเกินเลย อย่างนี้เกินแน่นอนนะ ผมบอกแล้วนะถ้าถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะ ออกมาไม่สวยแน่นอน ออกมาไม่สวยแน่นอน แล้วก็หม้อน้ำหม้อน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาดู หม้อน้ำเขาก็รื้อออกไม่รู้รื้ออะไรไปบ้าง นะนี่หม้อน้ำอินเตอร์น็อตก็หายไปแล้ว เดี๋ยวต้องไล่หาน็อต ใส่ใหม่อีก จากที่ว่าจะต้องได้ใช้น็อตเดิมๆมันกลายเป็นว่าต้องซื้อน็อตมาใส่ใหม่นะนี่ น็อตหายมาเลยไม่รู้อะไรเนี่ยรื้อออกไปบ้างเต็มไปหมดเลย ก็เดี๋ยวผมจะไล่ นี่ก็บูทหม้อน้ำนี่วางอยู่นี่นี่ เนี่ยบูทตัวนี้สำคัญนะหายากบูทเขาเรียกบูทยึดอุ้มลมนี่นะ สำคัญหมดทุกตัวนะ สำคัญหมดเลย ก็เดี๋ยว ผมต้องหาใส่ให้ครบอะนะ นะครับ เอาให้ครบ จบที่ผม เจ็บแต่จบแน่นอน เดี๋ยวรอชมเลยนะ เดี๋ยวกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ ก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันวันนี้ก็อาจจะได้ตกแต่งคัสซีก่อนนะ ที่นครสวรรค์คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะ เจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม